อัปเดตล่าสุดวันที่ 26 ตุลาคม 2568 หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง ใกล้กับประเทศเวียดนาม ทำให้ด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำมีฝนเกิดขึ้น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนภาคเหนือเตรียมรับมือ ตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคมเป็นต้นไป มีแนวโน้มจะเกิดฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้องฟ้าผ่า ตอนบนของไทยด้วย ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ติดตามอัปเดตสภาพอากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าวในวันนี้วันที่ 26 ตุลาคม 2568 ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นในระยะนี้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างใกล้กับประเทศเวียดนามทำให้ด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำมีลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมเหนืออีสานกลางตะวันออกจะมีฝนนอกฤดูกาลฤดูฝนได้สิ้นสุดลงแล้วเข้าสู่ฤดูหนาวช่วงนี้มีฝนเกิดขึ้นทำให้เกิดฝนตกลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าบางพื้นที่ได้จากลมฝ่ายตะวันออกเมื่อมีแนวปะทะอากาศมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมปะทะกับความร้อนชื้นฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าหลังจากนั้นมวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมอีกรอบทำให้มีอากาศหนาวเย็นกว่าเดิมปริมาณฝนของแต่ละภาคในวันนี้เริ่มมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นกันเล็กน้อยตอนบนของไทยบริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเล็กน้อยและอากาศเย็นในช่วงเช้าโดยจะมีฝนเกิดขึ้นด้านหน้าเทือกเขาค่ะคือในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากลำพูนลำปางอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ 19-24 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียสบนยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 9-15 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในช่วงเช้าอุณหภูมิสูงขึ้นอีกเล็กน้อยในช่วงกลางวันจึงเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณ10%ของพื้นที่ส่วนใหญ่จะตกที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและด้านฝั่งตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่ยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 20-23 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 28-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิบนยอดภูมีอากาศเย็นจนถึงหนาวต่ำสุดอยู่ที่ 13-16 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นในช่วงกลางวันและเริ่มมีฝนฟ้าคะนองได้เล็กน้อย โดยเฉพาะใกล้กับแนวชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อย โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทรา สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ได้แก่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-32 องศาเซลเซียส ตั้งแต่ชุมพรขึ้นมา มีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณ70%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-24 องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ 29-32 องศาเซลเซียส ตั้งแต่พังงาขึ้นมามีลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆมาก อุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยในวันนี้ และมีโอกาสเกิดฝนใกล้กับแนวชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25-27 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคมเป็นต้นไป อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น ทำให้ลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นในช่วงประมาณวันที่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไป มวลอากาศเย็นระลอกใหม่จะแผ่ลงมาปกคลุมอาจหนาวเย็นกว่าเดิม ช่วงนี้เริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น อากาศอบอุ่น ปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้น ที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง 20-40% ของพื้นที่ รวมทั้งภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งยังมีฝนตลอดช่วง ติดตามอัปเดตลมระดับฐานเมฆสูงจากภาคพื้นดินประมาณ 925 เฮกโตปาสคาล หรือ 750 เมตร ในวันนี้พายุที่อยู่บริเวณทะเลอันดามันตอนกลางใกล้กับหมู่เกาะนิโคบาร์จะเหนี่ยวนำเอาลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าสู่พายุ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีลมพัดแรง ในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำ รวมทั้งภาคกลาง ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้นั้นจะมีทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน ตอนล่างของภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาส ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนเนื่องจากพายุที่อยู่ในทะเลอันดามันนี้จะเคลื่อนตัวไปยังบริเวณประเทศอินเดีย จะเหนี่ยวนำอารมณ์ตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าสู่พายุ บริเวณประเทศไทยช่วงประมาณ 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าอาจมีฝนได้เล็กน้อย บริเวณภาคใต้ภาคตะวันออก ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆแผ่นปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออก และหย่อมความกดอากาศต่ำใกล้กับบริเวณประเทศเวียดนาม ทะเลจีนใต้ตอนล่าง มีกลุ่มเมฆฝนเข้าปกคลุมในช่วง 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าได้เล็กน้อย อำเภอท่าอุเทน ปลาปาก และวังยาง จังหวัดนครพนม จังหวัดสกลนคร ตอนล่างของสกลนคร อำเภอภูพานเต่างอยโคกศรีสุพรรณ อำเภอเมืองสกลนคร โพนาแก้ว อาจมีฝนได้เล็กน้อยในช่วง 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์มีเมฆเข้ามาปกคลุมอาจมีฝนปล่อยที่อำเภอกุฉินารายณ์เขาวง นาคูห้วยพึ่ง นามน ดอนจาน จังหวัดร้อยเอ็ดมีเมฆเข้ามาปกคลุมที่โพชัยโพนทอง เมยวดีหนองพอก เสรภูมิเชียงขวัญ ทวัดบุรีจังหาร ทุ่งเขาหลวง จังหวัดยะโสธรอาจมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอทรายมูล กุดชุมไทยเจริญ อำเภอเมือง ป่าติ้ว คำเขื่อนแก้ว มหาชนะชัย จังหวัดมหาสารคาม ร้อยเอ็ดตอนล่างได้แก่ปทุมรัฐ เกษตรวิสัย สุวรรณภูมิ พนมไพร หนองฮี และโพนทราย มหาสารคาม วาปีปทุม นาดูน นาเชือก ยางศรีสุราษฎร์ และพยัคฆภูมิพิสัย บุรีรัมย์จะมีฝนได้เล็กน้อยที่อำเภอสตึก สุรินทร์จะมีฝนตอนบนได้แก่ชุมพลบุรี ท่าตูม รัตนบุรี ศรีสะเกษจะมีฝนตอนบนของศรีสะเกษ ศิลาลาด บึงบูรโพศรีสุวรรณ ยางชุมน้อย เมืองจันทร์ อำเภอเมืองศรีสะเกษ อุทุมพรพิสัย และห้วยทับทัน ตอนล่างของจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรลักษ์ เบญจรักษ์ มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนอุบลราชธานีในช่วงประมาณ 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า มีฝนได้บางเบาที่เดชอุดม ทุ่งศรีอุดม น้ำขุ่น และน้ำยืนค่ะ ส่วนภาคเหนือท้องฟ้าโปร่งในช่วงค่ำคืนประมาณ 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ามีมวลอากาศเย็นไอสวาที่ 1012 ถึง 1014 พาดผ่านที่ภาคเหนือมีเมฆแผ่นเข้าปกคลุมเป็นเมฆชั้นสูง ภาคกลาง 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ามีโอกาสเกิดฝนปล่อยที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีและจังหวัดอื่นๆปริมาณฝนค่อนข้างน้อยค่ะ ภาคตะวันออกช่วง 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ามีกลุ่มฝนปกคลุมที่อำเภอเมืองตราดแหลมงอบเกาะช้างเกาะกูดและคลองใหญ่อาจมีฝนตกหนักบริเวณดังกล่าวอำเภอบ่อไร่เขาสมิงจะเป็นฝนปล่อยจังหวัดจันทบุรีอำเภอขลุงอำเภอเมืองจันทบุรีอำเภอท่าใหม่นายายอามมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยค่ะส่วนภาคใต้ฝนตกหนักในช่วง 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าใกล้กับแนวชายฝั่งเริ่มตั้งแต่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานและบางสะพานน้อยจังหวัดชุมพรมีฝนเล็กน้อยตั้งแต่ปะทิวท่าแซะอำเภอเมืองชุมพรสวีทุ่งตะโกหลังสวนละแมจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอท่าชนะวิภาวดีชัยยาอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอพุนพิน จังหวัดนครศรีธรรมราชมีฝนได้เล็กน้อยที่เชียนใหญ่และหัวไทรในช่วงเช้าค่ะพัทลุงจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่อำเภอควนขนุนอำเภอเมืองพัทลุงเขาชัยสนบางแก้วและปากพยูนจังหวัดสงขลามีฝนตั้งแต่ระโนดกระแสสินสทิงพระสิงหนครอำเภอเมืองสงขลาควนเนียงรัตภูมิหาดใหญ่คลองหอยโข่งสะเดาสะบ้าย้อยนาทวีจังหวัดปัตตานีหนองจิกโคกโพยะรังแม่ลานมีฝนเล็กน้อยจังหวัดยะลาอำเภอเมืองยะลายะหากาบังกรงปีนังบันนังสตาทานโตเบตงมีฝนได้เล็กน้อยส่วนจังหวัดนราธิวาสฝั่งตะวันตกศรีสาครรือเสาะระแงะจะแนะสุขิรินอำเภอแว้งสุไหงโกลกและสุไหงปาดีเป็นฝนปล่อยช่วงประมาณ 0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าที่ภาคใต้บริเวณอ่าวไทยมีฝนตกหนักมากโดยเฉพาะอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่แนวชายฝั่งชุมพรขึ้นไปจนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ พายุในทะเลอันดามันคาดว่าจะพัฒนาเป็นพายุไซโคลนในวันที่ 26 ตุลาคมและเคลื่อนตัวอย่างช้าๆไปยังบริเวณใกล้กับชายฝั่งของประเทศอินเดียส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ตอนล่างใกล้กับเวียดนามจะทำให้เหนี่ยวนำเอาลมตะวันออกเฉียงเหนือจากประเทศจีนและทะเลจีนใต้ตอนบนลงมาปกคลุมประเทศไทยทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้อาจมีฝนกันได้เล็กน้อยในจังหวัดยะโสธรอำเภอเมืองยะโสธรทรายมูลป่าติ้วคำเขื่อนแก้วจังหวัดศรีสะเกษอำเภอศิลาลาดกันทราลักษ์เบญจรักษ์ขุขันธ์ภูสิงห์จังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาทพนมดงรักกาบเชิงสังขะบัวเชษจังหวัดอุบลราชธานีอาจมีฝนปล่อยที่น้ำยืนน้ำขุ่นทุ่งศรีอุดมนาจรวยบุญทริกเดชอุดมสิรินธรโขงเจียมพิบูลมังสาหาร วันนี้ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างได้แก่อุบลราชธานีอำนาจเจริญศรีสะเกษสุรินทร์อาจมีฝนไปจนถึงประมาณ 22 นาฬิกามวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมมีกำลังค่อนข้างอ่อนส่วนลมฝ่ายตะวันออกและด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำพัดพานำความชื้นด้วยลมฝ่ายตะวันออกเข้ามาปกคลุมถึงแม้ว่าจะเป็นช่วง0 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 27 ยังมีโอกาสเกิดฝนอำเภอโขงเจียมเขมราชนาตาลศรีเมืองใหม่ตระการพืชผลม่วง30เหล่าเสือโก้กพิบูลมังสาหารจะมีฝนเกิดขึ้นจนถึงอำเภอเมืองอุบลราชธานีส่วนตอนล่างเดชอุดมนาจรวยน้ำยืนน้ำขุ่นทุ่งศรีอุดมฝนจะตกหนักจังหวัดศรีสะเกษจะมีฝนที่เบญจรักษ์กันทรลักษ์ภูสิงห์สังขะขุนหาร ยโสธรจะมีฝนที่คำเขื่อนแก้วป่าติ้วทรายมูลมหาชนะชัย จังหวัดสุรินทร์จะมีฝนได้เล็กน้อยที่สนมศรีขอรภูมิสังขะกาบเชิงบัวเชษบุรีรัมย์มหาสารคามจะมีฝนปรอยเกิดขึ้นในวันที่ 27 ช่วงเช้าค่ะทิศทางของฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังมีโอกาสเกิดฝนในวันที่ 26-27 ส่วนใหญ่เน้นช่วงบ่ายจนถึงค่ำส่วนช่วงดึกๆอาจมีฝนได้ฝนช่วงนี้เป็นฝนนอกฤดูกาลค่ะบริเวณประเทศไทยคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ยังมีความชื้นจากลมฝ่ายตะวันออกพัดลงมาปกคลุมและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าสู่พายุไซโคลนบริเวณทะเลอันดามันตอนบนทำให้ประเทศไทยยังมีโอกาสเกิดฝนจากการเหนี่ยวนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงเหนือเข้าปกคลุมประเทศไทยในจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์อาจมีฝนเกิดขึ้นในวันที่ 26 ไปจนถึง 28 ตุลาคมส่วนภาคเหนือวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นค่ะมวลอากาศเย็นไอโซบาที่ 1012 ถึง 1016 พาดผ่านในวันที่ 26 ตุลาคมสำหรับภาคเหนืออุณหภูมิบริเวณภาคเหนือยังอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นส่วนบนยอดดอยและยอดภูเป็นอากาศหนาวในช่วงนี้อากาศค่อนข้างแห้งจมตัวบริเวณภาคเหนือเนื่องจากตอนบนจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเริ่มพัดลงมาจนถึงประเทศเมียนมาตอนบนค่ะอากาศชื้นจะลดน้อยลงบริเวณภาคเหนือจะเป็นอากาศแห้งจมตัวจากมวลอากาศเย็นและคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกส่วนภาคกลางภาคตะวันออกวันนี้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำอาจมีฝนปรอยเกิดขึ้นบางแห่งได้แก่นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกรุงเทพมหานครและปริมณฑลราชบุรี ภาคตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อยในช่วงบ่ายจนถึงค่ำเช่นในจังหวัดชลบุรีระยองและตราดสระแก้วจะมีฝนปรอยที่อำเภอเมืองอำเภอวัฒนานคร วันที่ 27 ตุลาคมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกต่อเนื่องเน้นช่วงบ่ายจนถึงค่ำจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศเวียดนามและคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามด้วยค่ะ บริเวณภาคใต้ ประจวบคีรีขันธ์จะมีฝนตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 26 อำเภอเมือง ทับสแก บางสะพาน บางสะพานน้อย จังหวัดชุมพร ปะทิว ท่าแซะ อำเภอเมืองชุมพร ส่วนสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะเริ่มมีสัญญาณฝนเพิ่มขึ้น ตั้งแต่พังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ฝนจะตกหนักถึงหนักมาก ช่วงประมาณ 16 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา เข้าสู่ช่วงประมาณ 21 นาฬิกาปริมาณฝนจะลดน้อยลง อากาศจะจมตัวเป็นอากาศแห้ง มีอากาศเย็นได้ในช่วงดึกจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 26 จนถึงเช้าวันที่ 27 ค่ะ กลุ่มเมฆฝนที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของพายุไซโคลนที่อยู่ในทะเลอันดามันนั้น จะทำให้บริเวณประเทศไทยคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ หอบนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุม ระยะนี้จึงมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อย บางพื้นที่อาจมีฝนตกมีลมกระโชกแรงค่ะ อัปเดตปริมาณฝนในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมไปจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนคาดว่าจะมีฝนตกหนักก่อนที่จะมีอากาศหนาวเย็นคือมวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ 1020 พาดผ่านบริเวณสปป.ลาวตอนบน ประเทศไทยจะมีอากาศเย็นลงหลังจากฝนตกต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคมไปจนถึงประมาณวันที่ 3 พฤศจิกายน ฝนจะตกที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ ช่วงปลายเดือนตุลาคมไปจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายน ปริมาณฝนอาจลดลงค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ